สวัสดีค่ะ dtac buddy ขอแนะนำวิธีการใช้งาน Samsung Dive หรือ Find My Mobile บนเครื่อง Samsung Galaxy ค่ะ ขั้นตอนการตั้งค่านะคะ โดยเราต้องทำการลงทะเบียน Samsung Account เพื่อเปิดใช้บริการค่ะ Samsung Account สามารถทำการสมัครบริการผ่านทางโทรศัพท์มือถือ หรือสมัครบริการผ่านทางเว็บไซต์ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท samsung dive ดอท คอม ให้ทำการเลือกคอนเทนต์และบริการ จะพบกับหน้าจอการเข้าใช้งาน Samsung Account ทำการสมัครได้เลยค่ะ โดยการกรอกรายละเอียดต่างๆที่กำหนดและกดยืนยัน ระบบจะส่งจดหมายไปยังอีเมลที่เราใช้สมัคร โดยเราต้องกดยืนยันการรับบริการในอีเมลด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราต้องเปิดใช้งาน Samsung Dive หรือ Find My Mobile บนโทรศัพท์มือถือด้วยค่ะ โดยเข้าไปที่การตั้งค่า ระบบป้องกัน Remote Control ตกลง กดเพิ่ม Account ลงชื่อเข้าใช้ ใส่ Samsung Account Password ลงชื่อเข้าใช้ On Remote Control และเมื่อคุณไม่พบโทรศัพท์มือถือของคุณอาจจะด้วยการสูญหาย คุณสามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท samsung dive ดอท คอม ใส่ Username และ Password บริการล็อกหน้าจอมือถือโดยการเลือกล็อกอุปกรณ์มือถือของฉัน เพื่อทำการล็อกหน้าจอมือถือ และคุณสามารถตั้งรหัส สี่ หลักเพื่อปลดล็อกทำการกำหนดหมายเลขโทรศัพท์สำหรับคนที่มีมากกว่า หนึ่ง เครื่อง และคุณสามารถส่งข้อความตัวอักษรไปที่โทรศัพท์มือถือของคุณได้ การสั่งการโทรศัพท์มือถือให้มีเสียงเรียกเข้านาน หนึ่ง นาที โดยเลือกเรียกอุปกรณ์มือถือของฉัน คลิกที่ Ring เสียงเรียกเข้าจะดังเป็นเวลา หนึ่ง นาทีที่ระดับดังสุด โดยเป็นเสียงเรียกเข้าพื้นฐาน ต่อไปขอแนะนำบริการติดตามเครื่องหรือ Find My Mobile นะคะ โดยทำการเลือกค้นหาอุปกรณ์มือถือของฉัน ระบบจะแสดงตำแหน่งปัจจุบันที่เครื่องอยู่ทุก สิบห้า นาที และสามารถติดตามเครื่องย้อนหลังได้ สิบสอง ชั่วโมงด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ การบริการทั้งหมดที่เราแนะนำไปนั้นจำเป็นต้องเปิดใช้งาน Location Service เพื่อเป็นการระบุตำแหน่งของตัวเครื่อง เปิดใช้งาน จี พี เอส เอ จี พี เอส และต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเพื่อเป็นการอัปเดตตำแหน่งของอุปกรณ์มือถือของคุณด้วยค่ะ